เสียงแบบอู้อี้มากนะฮะทางวชาได้
ใช่
สองปี
สองปีละ
กูพูดคนเดียวเลย ตอนแรกนะ
ให้คุณพูดได้จบก่อนแล้วผมจะพูดบ้าง
คิดว่า คิดว่าควรจะมาไม่เต็มพอแล้ว นะฮะ
จะบิวเศร้าทำไมวะ
มีทั้งคุณชายมา ตอนนี้ฮอร์โมนมาอีก พี่ยงนะพี่ยง เราไม่พูดถึงเขานะ แต่ว่าวันนี้ผมได้เห็นแล้ว พวกเราได้เห็นแล้วนะครับว่า ทุกคนก็ ยังอยู่กับพวกเรา
ครับ
ไม่ทิ้งเราไปไหนนะฮะ
ใช่
ผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่สนับสนุนพวกเรา
ขอบคุณครับ
สองปีมาแล้วนะฮะติดตามผลงานของพวกเรา รักพวกเราทั้งสองคน น้องเฟรมด้วยนะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆแล้วก็วันนี้ก็ ผมเชื่อว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วกับคชานะครับผมคิดว่าทุกคนอาจจะได้ความสุขกลับบ้านไปนะครับ ขอบคุณครับ
ผมต้องพูดแล้วใช่ไหม
จะพูดไหมสองปีไม่พูดเลยพูดสักหน่อย
พูดพูดก็ได้พูดก็ได้ ความรู้สึกผมนะฮะผมอยากจะบอกว่า ตั้งแต่เราเริ่มซ้อมกันมามัน มันหนักจริงๆมันเหนื่อยมากผมมันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมไม่ต้องติดถ่ายละครผมมีหน้าที่มาซ้อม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  แต่ แต่เต๋า มีถ่ายละครเสร็จแล้วต้องตามมาซ้อมถ่ายละครแล้วก็ตามมาซ้อมพูดตรงๆว่าขนาดผมซ้อมอย่างเดียวแม่งยังโคตรเหนื่อยเลย และนี่ทำสองงานพร้อมกันครับ ถามความรู้สึกผมตอนแรกกังวลไหมผมกังวลมากว่า ผมจะทำออกมาได้ดีไหมเราจะทำออกมาได้ดีไหมทุกคนจะชอบโชว์ไหม ตอนแรกเห็นป่วย แต่แต่เชื่อเลยครับว่าถึงจะป่วยยังไง ไม่ผมก็มันแต่ต้องลากตัวเองขึ้นมาบนเวทีเพื่อโชว์ให้ได้ สองปีผ่านมา มัน มันมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีซึ่งแน่นอนมันคือประสบการณ์ชีวิต มันผ่านมาตรงนี้แล้วเรา เราไม่รู้ว่าข้างหน้านะเราสองคนเนี่ยจะจะไปได้ไกลอีกแค่ไหน อย่างนี้หรือเปล่า ไม่มีใครรู้
เอานี้เหรอ
แต่วันนี้ เรายังมี มีพวกคุณคอยให้กำลังใจพวกเราอยู่ มันดีมาก
ถ้าพวกคุณไม่ทิ้งพวกเราไปไหนนะครับ พวกเราทั้งสองคน ยินดีมอบความสุขให้กับทุกคนครับ